ครับสวัสดีครับผมอาจารย์สุวิทย์ ชูจินดาครับวันนี้มาพบกับอีกหนึ่งรายการครับกับช่วยช่างชี้แนะกับทาง BlueScope ครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับลอนกระเบื้องหรือลอนซีแพคต่างๆพวกนี้วันนี้ผมจะมา สาธิตตั้งแต่การเลือกแล้วก็ การคำนวณระยะแปต่างๆพวกนี้ ให้พวกเราดู ระยะของรอยหยักบนถึงหยักล่างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ40เซนอย่างอันนี้ประมาณ30เซนอย่างตัวนี้ มันก็จะสั้นลงมาเพราะฉะนั้นแต่ละร้านที่เราไปซื้อเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันไปซื้อแผ่นหลังคาลอนนี้เนี่ยเราก็ต้องถามทางร้านว่าให้ระยะแปห่างเท่าไหร่ เวลาเรามาติดตั้งเนี่ยนะครับเราจะได้ติดตั้งอย่างเหมาะสมและไม่มีผลกระทบต่อ การรั่วซึมต่างๆพวกนี้ ทีนี้เรามาดูเทคนิคการวางแปบ้างอย่าตกใจนะครับว่าทำไม หลังคาแผ่นสั้นแค่นี้วางแปซะใหญ่โตเลยอันนี้เป็น mock up เป็นอุปกรณ์จำลองเฉยๆนะครับผม วางแปห่างกัน40เซน40เซนสำหรับของแผ่นนี้นะเพราะว่าผมเช็คระยะมาแล้วว่ามันอยู่ที่40เซนข้อแนะนำของ ลอน ยี่ห้อนี้เขาแนะนำว่าให้วางแปอยู่ที่ประมาณ40เซนผมก็เลยมาวางแป อยู่ที่40เซนถ้าผมวางห่างเกินจะเกิดอะไรขึ้นหรือวางชิดกันเกินจะเกิดอะไรขึ้นถ้าวางชิดเกินมันจะเป็นลักษณะนี้ถ้าวาง fix อยู่ที่พอดีกับรอยหยักของลอนเวลามัน ขยับเนี่ยขยับไม่ได้มันไปติดที่รอยหยักเพราะฉะนั้น ทำตามคำแนะนำของทางร้านจะดีกว่าถ้าร้านบอกว่าให้40ก็40เลยถ้าเกิดเราวางแปห่างเกินมาดูหลังนี้เลย นะครับมาดูหลังนี้เลยนะครับนี่ ผมวางแปห่าง80เซน80เซนผมจะกดให้ดูนะครับ นี่ นอกจากมันเกิดการแอนตัวของหลังลอนแล้วนี่ครับพอเรามาดูฝั่งนี้หน่อยครับแผ่นมันอ้าเห็นไหมครับ มันอ้าแต่ถ้าเรามีแปอยู่ขั้นกลางนี้อันนี้ระยะนี้ถึงนี้80ถ้าเราใส่ตัวกลางก็อยู่ที่40แล้วยิงเข้าไปเห็นไหมครับแนบสนิทเลยเรารู้การติดตั้ง แปแล้วอีกตัวหนึ่งที่ผมไม่อยากจะทิ้งหรือผ่านไปก็คือเรื่องทิศทางของลมลอนเนี้ยมันจะมีปัญหาเลยนะ ถ้าเกิดว่า เรามุงผิดทิศทางลม ในกรณีที่บ้านหลังนั้นหันด้านข้างให้ลมนะครับหน้ามรสุมเนี่ย มันจะทำให้ลมเข้าไปยังไงเดี๋ยวผมจะทำการติดตั้งสำหรับลอนนี้นะครับเกี่ยวกับการมุงให้มันถูกทิศทางลมให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งถ้าพวกเราสงสัยตรงไหนนะครับอย่าลืมเขียนคอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยขอบคุณครับ